ครับผม ครับ ของหัวหน้าเพิ่นนะครับเด้อนี่ผมอำลำ แต่เพิ่นว่าผมอำลำคือหยังว่าซั่น ผมอำลำคืออะไรเนาะ มันเป็นจังไดเนาะผมอำลำมาซั่นเพิ่นว่า ครับผมอำลำก็คันถ้าถามพ่อค้านะครับถามมือคันเทพก็
จ้ะ
อำลำนี่ก็สิเกินกลางน้อยนึงนะครับ
เกินกลาง
ครับแล้วก็บ่ถึงกับว่าจัด
จ้ะ
แล้วก็บ่ถึงกับว่ากลางครับมันจะเกินกลางขึ้นไปน้อยนึงครับหนึ่งสองสามสี่ครับโอ้ลงท้ายด้วยสี่แซ่บเบิดหรอกครับ
พอดีพอดี จ้ะ จ้ะ
เปล่าน้ำหัวหน้าเพิ่นครับเพิ่นฝากมาครับอันนี้เปล่าน้ำเพิ่น ครับ ผมผม ครับตามมาอยู่ตรงนี้เลยครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผม โอ้ผมหัวหน้าเพิ่นก็เป็นตาแซ่บนะครับเนาะผมอำลำนะครับพี่น้อง
หอมข้าวคั่วมากนะครับผม
อ่าผมอำลำอันนี้สี่ รวมเครื่องในรวมรวมเครื่องในทุกอย่างนะครับครับได้ครับ ครับสวัสดีครับเอาเดินได้ครับเลือกได้ นี่นะเชิญเลย อันนี้รวมเครื่องในทุกอย่าง แค่หน้ายังไงใส่เนาะแค่หน้า
แน่น่ะ
แค่หน้ายังไง แปดสิบ เอามุนๆได้ครับ ตอนก้อยซอยจุได้เบิดนะครับเด้อ อาหารแซ่บอีสานบ้านเฮาเบิดเท่านี้เลย ตับหวานครับตับหวาน
ตับหวานจ้ะ
ของแท้เลยครับ ข้างใน แค่หน้าไง มือใหญ่มือน้อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เอานี้เอาก้อย เอาท่อที่ เจ้าเฮ็ดนั่น ใส่ถุงนึงอ่ะ จักบาท
อ่าหกสิบบาทแปดสิบบาทครับ
เอาหกสิบพอ
เอาหกสิบเนาะ
เนี่ยบุรีด้า
หกสิบ
ดิบดิบดิบ
ดิบเอาแต่เนื้ออย่างเดียวไป
อ๋อผสม
รวมเครื่องในทุกอย่างออกผมหลายหนึ่งสองพอนะสำหรับผู้หญิง
ผมหน่อย
อ่าผมหน่อยครับผมหน่อย
จ้ะ ผมอำลำอำลำ
ผมอำลำอำลำ เป็นเสียบครับ
อันนี้จักบาทจ้ะเนี่ย
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทครับ
เปิดทำการแสดง
ครับผม
ลูกค้ารอแล้วจ้ะ
อันนี้แปดสิบบาทเด้อครับพี่น้อง
โอ้บักหลาย
เสียบเลยครับ
ร้อยสิบบาทครับผม ต้มแซ่บลวกจิ้มย่างน้ำครับ
สิบบาทครับผมหน่อยหนึ่งลูกค้าชิมได้นะครับ ชิมไหมเอ่ยไม่ชิมเนาะ
จัดน้ำใส่นะผม
อันนี้จ่ายตังค์ไปแล้ว
เป็นน้ำใส่นะผมได้ครับ
โอ้ยลูกค้าหลายแฮงเปิดร้านมา
ครับ
ลูกค้ามาหุ่มเลย
เพิ่งเปิดครับเพิ่งเปิด
ร้านพี่เขาสะอาดมากนะครับ
เป็นย่านเลือด
สะอาดและอร่อยนะครับผม นี่สะอาดมาก
สะอาดครับสะอาดมือบริจับนะครับ
เปิดร้านนี่ก็จะสิประมาณสี่โมงแม่นบ่อ้าย
ใช้ ประมาณนี้ครับ
จ้ะ
สี่โมงหรือก่อนสี่โมงกับบ่หลายดอกครับ
จ้ะ ฮอดประมาณสองทุ่ม
สี่โมงขึ้นครึ่ง ครับ
จ้ะ
ประมาณโดย ทุ่มครึ่งไม่เกินสองทุ่ม
ตับหวานค่ะ
ตับหวานครับ เลือกได้ผู้ใดอยากได้ตับหน่อยตับหลายเลือกได้
คันลาบลาบจั่งซี้นี่
หัวซอยจุจะหกสิบแม่ก็ได้ เขียงหมันนะครับเขียงหมันนี่ แต่ว่าอันดำๆเนี่ยบ่ออกได้ครับเจียแล้วมันแข็งเจียนมันดำบ่ได้บ่ได้แช่น้ำ
อ๋อจ้ะ จ้ะ
แต่ว่าเขียงนี่หมันก็เลยบ่เปลี่ยนนะ
เสียงเสียงหมานนะ
อ่าเขียงหมัน
เคียงหมานเคียงหมาน
เขียงหมัน มีดก็งาม เอ้พ่อค้าก็รอเด้ ผมมีคนย่องย่อง
อย่าว่าเด้อบ่ขายกันรอเด้อจ้ะ
อ่า
อันนี้ได้ประมาณจักปีแล้วจ้ะอ้ายตั้งแต่เฮ็ดมานี่
อ่าสองปีได้แล้วครับสองปี
สองปีได้
สองปีกว่าแล้วครับประมาณ
เออ แล้วแต่ก่อนนี่เด้อจ้ะอ้ายเฮ็ดอิหยัง
แต่ก่อนนี่ขายขนมแพนเค้กครับหน้าโรงเรียน
อ๋อขายขนมจ้ะ
ครับผมขายขนมแพนเค้กหน้าโรงเรียน
จ้ะ
อ่า ครับ ขายขนมแพนเค้กหน้าโรงเรียนสมัยตะกี้เนาะบัดนี้เป็นโควิดเล็กน้อยปิดเทอมสามปี
จ้ะ จ้ะ อ๋อ
บ่มีแนวเฮ็ดบัดนี้ครับปิดเทอมด่วนพวก
จ้ะ
ผมกลางนะครับผมกลางไม่ใส่เลือด สั่งไว้ อีกหน่อยปิดเทอมหลายก็เลยผันหาแนวใหม่มันอยู่ยาก นะครับ
ก็เลยลองมา
ต้มหมูคือแซ่บแท้
จ้ะ
ผมกับเจ้าคือบ่ต้มเนื้อแน่จังซี่นะครับ
อ
บัดืนี้ก็เลย
ม
มาต้มเนื้อต้มเนื้อก็แซ่บ
เลยมาต้มเนื้อ จ้ะ
พ่อค้าต้มเนื้อก็แซ่บว่าซั่น จังก็คือบ่ลาบซี้นให้แน่ว่าซั่นลูกค้า
เดี๋ยวมาลาบซีนอีกวันนี้
ก็เลยตามใจลูกค้าก็เลยได้ครับอันนี้เป็นของสารวัตรเพิ่นนะครับเด้อ
นี่ของสารวัตรนี่
เพิ่น
อันนี้แบบผมผมแบบยังไง
บ่ต้องละเอียดหลายเนาะ
ผมอำลำ
ผมอำลำ
แบบนี้แบบผมอำลำนะครับ
ผู้ใดหูจักว่าผมอำลำนี่ใต้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ
ผมอำลำเป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อ่าแปดสิบบาท ฝากมาพร้อมนะครับผม ของสารวัตรเพิ่น ผมอำลำ ครับ ครับต้มต้ม ต้มทำแล้วเนาะ ขอต้มเนาะแปดสิบเนาะ
แล้วตอนนี้เดินหลงกันละ
ลงแล้วใช่ไหมครับผม ครับ ของหัวหน้าเพิ่นนะครับเด้อนี่ผมอำลำ แปดเพิ่นว่าผมอำลำคือหยัง ผมอำลำคืออะไรเนาะ มันเป็นยังไงเนาะผมอำลำมาสั่นเพิ่นว่า ครับผมอำลำก็คันถ้าถามพ่อค้าเนาะครับถามมือคันเทพก็
จ้ะ
อำลำนี่ก็สิเกินกลางน้อยนึงนะครับ
เกินกลาง
ครับแล้วก็บ่ถึงกับว่าจัด
จ้ะ
แล้วก็บ่ถึงกับว่ากลางครับมันจะเกินกลางขึ้นไปน้อยนึงครับหนึ่งสองสามสี่ครับโอ้ลงท้ายด้วยสี่แซ่บเบิดหรอกครับ
พอดีพอดี จ้ะ จ้ะ
เอาหน่ะโอ้มัน ดูดใส่เนาะน่ะ ตั้งแต่ฟ้าอันนี้ก็ยังสดเนาะยังเต้นเนาะเนาะแซ่บเนาะ
เด่นดองเด่นดองเลย
เปล่าน้ำหัวหน้าเพิ่นครับเพิ่นฝากมาครับอันนี้เปล่าน้ำเพิ่น ครับ ผมครับ ครับตามมาอยู่ตรงนี้เลยครับผม ครับสวัสดีครับ อ้าวมือนั่นมาคือจะละคิว ได้คิวเงามันยืนทาจนค่ำปะนวดจีฮอดคิวเราบ่เอา มือนี้ยะยะสละคิวเด้อ ครับผม โอ้ผมว่าหน้าเพิ่นก็เป็นตาแซ่บนะครับเนาะผมอำลำนะครับพี่น้อง
หอมข้าวคั่วมากนะครับผม
อ่าผมอำลำอันนี้สี่
ลูกค้าแน่นเลยนะครับ
ครับเด้อ
ลูกค้าแน่นนะ
บอกรายชื่อได้นะครับผม